สวัสดีค่ะพี่น้อง แล้วก็ครอบครัวแห่งแสงสว่าง DaoJurai ก็จะมาส่งข้อความที่สำคัญในช่วงนี้ก็เป็นของช่วงโดรนนะคะ โดรนแล้วก็เป็นช่วงของ Trump เนี่ยที่จะมาบอกกล่าวว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็มีต่างดาวเนี่ยข้อความต่างมิติของต่างดาววันนี้ก็เป็นของไครต้าเขาก็มาสวัสดีมนุษย์กันเขาบอกว่าฉันน่ะก็คือไครต้าคือเป็นพี่ชายคนโตของแอตราแล้วก็เป็นการปรากฏตัวครั้งที่สองนะของฉันเลยสำหรับมนุษยชาติคือฉันจะพูดในนามของพี่น้องชาว Galactic ของคุณนะความรับผิดชอบโดยตรงอ่ะของฉันก็คือการเป็นผู้บัญชาการ Galactic ที่จะมองข้ามการดำเนินงานของเราอ่ะกับอารยธรรมอื่นๆที่ต้องการน่ะในส่วนอื่นๆของจักรวาลคือฉันมาที่เนี่ยก็เพื่อเปิดเผยความจริงอีกชิ้นหนึ่งนะให้กับมนุษยชาติและเราก็รู้ว่าปรากฏการณ์ที่ไม่ได้อธิบายทำให้ทุกคนสงสัยแล้วก็กังวลในเวลาเดียวกัน รัฐบาลเชิงลบก็คือพูดถึงรัฐบาลอเมริกาก็คือตอนนี้ก็เป็นรัฐบาลของไบเดนซึ่งเขาเป็นฝ่ายมืดนะ deep state เนี่ย ส่วนรัฐบาลของ Trump ก็จะเริ่มในวันที่ 20 มกราคม ก็ให้เข้าใจนะคะในการที่DaoJuraiกล่าวถึงรัฐบาลของสหรัฐอเมริกา ก็คือรัฐบาลเชิงลบของคุณเขาไม่ได้ช่วยอะไรมากนักเพราะว่าพวกเขาไม่เคยเปิดเผยความจริงที่สมบูรณ์คือตอนนี้คือ ฉันก็กำลังจะเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในช่วงนั้นก็คือมีโดรนหรือยานอวกาศที่เขาคาดว่าบนท้องฟ้าคือมาบินมามากมายตอนกลางคืนก็คือส่วนใหญ่อยู่ที่รัฐนิวเจอร์ซีย์ของสหรัฐอเมริกา คือมันไม่ใช่ยานอวกาศของ Galactic แล้วมันก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเราเลยเพราะว่าเป็นฝ่ายมืดเขาต้องการให้แบบ Trump ที่จะเข้ารับตำแหน่งเนี่ยให้มาแก้ปัญหาแล้วจะมีคนมาถามมากมายเขาก็จะมายกปัญหาให้ Trump แล้วก็ก่อนที่แบบ เมื่อเขาโดนรับคะแนนไปเมื่อแบบสมัยก่อนเนี่ยที่ก่อนจะมีในเรื่อง COVID ขึ้นมาเนี่ยเขาก็โยนเรื่องเพราะว่า Trump กำลังหมดสมัยในช่วง 2519 ใช่ป่ะเขาก็มาโยนเรื่องเนี้ยเรื่อง COVID เนี่ยมาให้ Trump แก้ปัญหาก็คือฝ่ายมืดเขาต้องการแกล้ง Trump แล้วเขาก็บอกว่า โดรนที่ออกมาก็คือมันไม่ได้เกี่ยวกับ Galactic อะไรเลย คือเราไม่ใช่เทคโนโลยีดั้งเดิมเหมือนโดรน คือมันไม่ใช่การบุกรุกปลอมจัดฉากหรือจริงๆโดยกองกำลังมืด คือมันไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็กองเรือกองกำลังแสง Galactic อ่ะก็จะต้องการหยุดมัน ก็ไม่ให้พวกเขาอ่ะปรากฏหรือเข้าใกล้ดาวเคราะห์ของคุณ คือมันนะไม่ใช่โดรนจากต่างประเทศ จากอิหร่าน รัสเซีย หรือจีน หรือประเทศอื่นๆเลย คือก่อนอื่นนะพวกเขาจะพูดแบบไม่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือโดยการมีโดรนน่ะก็คือมันต้องสามารถมองเห็นได้ง่ายบนท้องฟ้า พวกเขาไม่จำเป็นต้องให้พวกโดรนน่ะปรากฏตัวในพื้นที่เดียวกันน่ะเป็นเวลาเกือบเดือนเลย เพื่อรวบรวมข่าวกรองการเฝ้าระวัง แล้วก็ประเทศน่ะเช่นรัสเซียจีนและอิหร่านเขาก็ไม่ใช่โดรนของพวกเขา คือพวกเขาว่ามีดาวเทียมในพื้นที่ ก็หมายความว่าพวกเขาสามารถที่จะเห็นอะไรบนโลกใบนี้ ดังนั้นพวกเขารู้จักสถานที่ทางทหาร ทั้งหมดเลยในสหรัฐอเมริกา แม้แต่สิ่งอำนวยความสะดวกใต้ดิน ทุกวันนี้บนดาวเคราะห์ของคุณน่ะก็มีดูเขาก็ดูด้วยเทคโนโลยีดาวเทียม คือคุณไม่สามารถซ่อนอะไรจากประเทศใดๆที่เขามีดาวเทียมที่จะดูได้ทุกอย่างอยู่ในอวกาศอยู่แล้ว นอกจากนี้กองทัพอเมริกันก็จะกำจัดโดรนเหล่านี้คือถ้าพวกเขาเป็นโดรนสายลับต่างประเทศอ่ะขณะที่พวกเขากำลังบินเข้ามาใกล้ฐานทัพทหารของพวกเขาใช่ไหมพวกเขาก็ไม่จำเป็นนะต้องใช้อาวุธใดๆในการทำลายโค่นโดรน คือพวกเขาสามารถใช้ jammer เป็นอิเล็กทรอนิกส์เพื่อตัดการเชื่อมต่อความถี่ระหว่างตัวควบคุมของโดรน และพวกเขาก็จะตกลงไปกับพื้นแล้วรัฐบาลอเมริกันเขาก็อาจคุกคามประเทศก็คือของฝ่ายมืดนะคือด้วยการดำเนินการทางทหารถ้าโดรนของพวกเขาไม่ออกจากพื้นที่แล้วรัฐบาลด้านมืดของสหรัฐอเมริกาเขาก็รู้อยู่ตลอดเวลาว่าโดรนเหล่านี้เป็นของใคร เนื่องจากพวกเขามีเทคโนโลยีที่จะหาได้จากที่ที่โดรนนั้นน่ะมาจากไหน เมื่อเร็วๆนี้รัฐบาลอเมริกันเขาก็เปิดเผยข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับโดรน ของฝ่ายมืดนะคือพวกเขาไม่ได้พูดความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างสิ้นเชิงแล้วทำไมพวกเขาถึงเปิดเผยรายละเอียดบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องตอนนี้เพราะว่า Dark Ones เขาก็เริ่มดูเหมือนโง่เขลาแล้วโดยการแกล้งทำเป็นบอกว่าพวกเขาไม่รู้อะไร เพราะว่าทุกคนเอาแต่ถามคำถามเกี่ยวกับโดรนแล้วพวกเขาไม่ได้รับคำตอบอะไรเลย แล้ว Negative One น่ะเขาก็ไม่ชอบให้ใครมองว่าเขาอะโง่หรือว่าไม่ฉลาดเพราะว่าอีโก้เขาใหญ่มากเลยพวกเนี้ยมิฉะนั้นแล้วพวกเขาก็จะไม่บอกอะไรเกี่ยวกับโดรนเพราะมันทำให้เกิดความตื่นตระหนกแล้วก็ความกลัวในประชากรมนุษย์ในสถานที่นั้นแล้วก็ทำให้แบบ entity อ่ะเขาก็แบบฝ่ายมืดเขามีความสุขมาก แต่จริงๆมันก็เป็นการดีเพราะว่าทำให้แบบมนุษย์ที่เขาแบบไม่เชื่อเรื่องต่างดาวเรื่องอวกาศอ่ะก็ทำให้เขาสามารถจะตื่นรู้ได้ด้วยมันมีสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อไม่ดี คือดังนั้นนะความจริงที่แท้จริงเกี่ยวกับโดรนเหล่านี้คืออะไรคือส่วนใหญ่อ่ะมันเป็นโดรนทหารอเมริกันอ่ะที่มีโดรนพลเมืองไม่กี่ตัวซึ่งแบบเขาก็ลอกเลียนแบบของพวกเขามาคือพวกเขากำลังลาดตระเวนในพื้นที่แล้วทำไมรัฐนิวเจอร์ซีย์ของสหรัฐอเมริกา ก็เพราะว่าพวกเขามีแบบ Dark One ฐานทัพมากมายเลยแล้วก็ทั้งใต้ดินด้วยบนดินด้วยแล้วมันก็อยู่ใกล้นิวยอร์กและเหตุผลหลักนะแล้วก็เหตุผลเดียวที่พวกเขาสำรวจสถานที่นั้นนะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะในวันที่ 21 พฤศจิกายนของปีนี้สงครามยูเครนก็เริ่มต้นขึ้นจากความมืดด้วย ผู้ควบคุมเชิงลบเขาก็ต้องการใช้ดินแดนของยูเครนเพื่อทำลายรัสเซียเนื่องจากประธานาธิบดีปูตินแล้วก็ประเทศของเขาปฏิเสธที่จะรับใช้ความมืดให้คือแล้วก็ให้พวกมันพ่ายแพ้ออกไป นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมนาโต้ที่เขาแบบเป็นฝ่ายมืดใช่ป่ะเขาก็รวมถึงรัฐบาลอเมริกันฝ่ายมืดเขาก็ส่งเงินและอาวุธไปยังประเทศที่ไม่มีใครคือยูเครนแล้วก็ไม่ใช่ว่าเพราะพวกเขาสนใจเกี่ยวกับเอกราชหรือประชาธิปไตยของพวกเขา แล้ว Negative One เนี่ยเขาก็จะพยายามที่จะทำให้สงครามเนี่ยดำเนินต่อไป จนกว่าจะถึงยูเครนคนสุดท้ายในประเทศ สงครามอาจจะจบลงเพียงไม่กี่เดือน หลังจากที่มันเริ่มต้นขึ้นแต่มนุษย์มืดน่ะบอริสจอห์นสันน่ะเขาก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของสหรัฐอาณาจักรคือกดดันให้ยูเครนน่ะยุติการเจรจาเพื่อสันติภาพกับรัสเซียในปี 2022 แทนที่จะแบบทำการเจรจาต่อไปเพื่อแบบยุติสงครามแต่ว่าพวก ผู้ที่เขาควบคุมโลกเนี่ยเขาก็พยายามอย่างรุนแรงที่จะเริ่มเหมือนแบบทำให้เกิดสงครามโลกครั้งที่3กับรัสเซียแต่มันไม่เกิดขึ้นค่ะ คือพวกเขาหยิ่งกันมากแล้วก็ล้ำเส้นทุกเส้นนะที่รัสเซียบอกไม่ให้ทำจนกว่าประธานาธิบดีปูตินจะถึงขีดจำกัดของเขาจนเขาทนไม่ไหวคือหลังจากที่อเมริกาและก็อังกฤษน่ะเขาก็อนุญาตให้ยูเครนน่ะใช้ระบบ ขีปนาวุธ ATACMS แล้วก็ Storm Shadow เพื่อแบบโจมตีภายในรัสเซียปัญหาที่ยูเครนไม่มีความสามารถในการใช้ขีปนาวุธเหล่านี้ก็คือได้เลยคือเพียงเพื่อแบบนำระบบเหล่านี้ไปยังสถานที่แต่ทหารอเมริกันและอังกฤษน่ะของฝ่ายมืดนะเขาก็ต้องใส่ข้อมูลของดาวเทียมแล้วก็เลือกเป้าหมายด้วยตนเอง ทหารยูเครนเขาแค่เหนี่ยวไกลแล้วก็ทุกๆอย่างอื่นๆเลยก็เขาทำโดยอเมริกาและก็อังกฤษของฝ่ายมืดเนี่ยโดยทั่วไปนะสหรัฐแล้วก็อังกฤษเขากำลังโจมตีรัสเซียเพื่อผ่านยูเครนโดยตรง ในวันที่ 19 พฤศจิกายนนะยูเครนเขาก็โจมตีภายในรัสเซียโดยขีปนาวุธ ATACMS ของแบบอเมริกันและในวันที่ 20 พฤศจิกายนของปีนี้ยูเครนเขาก็ทำสิ่งเดียวกันกับขีปนาวุธ British Storm Shadow คือหลังจากที่แบบประธานาธิบดีปูตินน่ะตอบโต้ไปแล้วก็ส่งข้อความที่แข็งแกร่งไปยัง Dark One รัสเซียก็เปิดตัวในวันที่ 21 พฤศจิกายนของปีนี้ ขีปนาวุธขนาดแบบที่เป็นขีปนาวุธขนาดนิวเคลียร์โดยไม่มีนิวเคลียร์พกหัวรบ 6 หัวที่เขาเรียกว่า Oreshnik ซึ่งหมายความว่าต้นไม้หรือว่า Hazel ที่สถานที่ทางทหารในยูเครนเขาก็เป็นขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกที่สามารถตีเป้าหมายใดๆจาก310ถึง 3,400 ไมล์แล้วก็มันไม่สามารถยิงลงโดยระบบขีปนาวุธป้องกันหรือเครื่องบินเจ็ตได้เนื่องจากว่ามันเร็วเกินไปนั่นก็หมายความว่ามันหยุดไม่ได้ขีปนาวุธเข้าที่ใดๆที่ความเร็วของเสียงแค่10 เท่า การโจมตีขีปนาวุธเนี้ยโดยรัสเซียน่ะเขาก็ทำลายความเชื่อมั่นของ Negative One พวก Deep State แล้วก็พวกเขาก็กลายเป็นคนหวาดระแวงโดยเฉพาะจากสหรัฐอเมริกา นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมโดรนทหารเหล่านี้เขาลาดตระเวนท้องฟ้าส่วนใหญ่ในนิวเจอร์ซีย์และก็รัฐอื่นๆในอเมริกา เช่นแมริแลนด์ นิวยอร์ก เดลาแวร์ ฟลอริดา และแม้แต่ในแคลิฟอร์เนีย มันเป็นเหตุผลเดียวกันนะกับที่โดรนปรากฏตัวใกล้กับสถานที่ทหารในส่วนต่างๆของโลก เช่นแรมเทน เยอรมนี เรเคนเฮล มิดเดิลฮอลล์ แล้วก็เฟลเวล ในสหรัฐอาณาจักรก็คือใกล้กับฐานอเมริกัน แล้วโดรนทหารก็กำลังถูกเปิดตัวแล้วก็ดำเนินการจากฐานเดียวกันโดยสหรัฐอเมริกา ก็มีหน่วยงานแห่งความมืดกลัวเนี่ยเขาก็กลัวว่าประธานาธิบดีปูตินน่ะจะโจมตีพวกเขาด้วยขีปนาวุธออเรสนิกในเวลากลางคืน เหตุผลน่ะที่พวกเขาเชื่อว่ามันเป็นเวลากลางคืนเพราะว่ามันเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่จะโจมตีทุกคนด้วยขีปนาวุธประเภทใดๆเพราะมันยากที่จะเห็นมันแล้วก็ปกป้องมัน สิ่งที่พวกเขากำลังทำ กับโดรนนั้นไม่มีประโยชน์ ถ้าขีปนาวุธโอเรสนิกเนี่ยถูกปล่อยใส่พวกเขามันไม่สามารถหยุดได้ คำเตือนทางตรงของ Galactic ของเราไปสู่ความมืดก็คือว่าเขาหยุดการปฏิบัติทางทหารทั้งหมดทั่วโลกทันที แล้วก็ให้ลงนามสนธิสัญญาสันติภาพกับทุกประเทศซึ่งเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งใดๆเนี่ยคือคุณไม่สามารถเอาชนะแสงได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนนี้เมื่อพระเจ้ามีส่วนร่วมในกระบวนการเปลี่ยนแปลงสู่โลกไฟดีใหม่ คุณก็เพิ่งหมุนวงล้อของคุณในตอนนี้คือโดยพยายามที่จะหลอกลวงอารยธรรมของมนุษย์น่ะที่คุณสนใจทั้งหมดเกี่ยวกับพวกเขาแล้วก็โลกใบนี้ มนุษยชาติไม่เชื่ออีกต่อไปว่าสถานที่แห่งความมืดน่ะผู้ซึ่งพยายามที่จะทำร้ายผู้อื่นแล้วก็ทำลายการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข แล้วก็ความกลมกลืนระหว่างมนุษย์ผลที่ตามมาสำหรับพวกเขา ก็คือว่าคุณก็จะเห็นว่าเขาพ่ายแพ้ไปหมดแล้วนะคะก็ด้วยความรักและหวังดีเนี่ยอันสูงสุดแล้วก็สันติภาพแก่มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้ครีต้าเนี่ยเขาก็มาเตือนภัยกับสภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคยมาอย่างมนุษยชาติทุกคน แล้วก็ประธานาธิบดีเนี่ย Trump เขาก็ได้แบบก้าวเข้ามาสู่ปัญหาการพบเห็นโดรนเนี่ยลึกลับด้วยของเป็นสาธารณะเลยแล้วก็เขาประกาศด้วยคำพูดว่าการพบเห็นโดรนปริศนาทั่วประเทศเนี่ยสิ่งนี้มันเกิดขึ้นได้จริงหรือว่าถ้าไม่มีความรู้จากรัฐบาลของเราเนี่ยฉันก็ไม่เคยคิดอย่างนั้นเขาก็บอกให้สาธารณะเนี่ยทราบตอนนี้ดิฉะนั้นนะเขาก็จะยิงพวก โดรนเนี่ยลงได้ แล้วคำแถลงการของ Trump เขาก็ให้เบาะแสเกี่ยวกับที่มาของโดรนปริศนาและทำไมเขาถึงแนะนำให้ยิงพวกเขาลงไป Trump เขาก็ตระหนักดีว่าชาวต่างดาวกำลังมาเยือนโลกแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เปิดเผยโดย Professional Hem H นะคะในเดือนธันวาคม 2020 ตามที่ H บอกก็คือ Trump เขาต้องการที่จะเปิดเผยผู้มาเยือนทั่วโลกที่มาจากต่างดาวแต่ได้รับการบอกว่ามนุษยชาติยังไม่พร้อม ดังนั้น Trump เขาต้องการที่จะทำข้อตกลงกับสหพันธ์ Galactic The Galactic Federation of World ดังนั้นเขาจึงไม่มีแนวโน้มที่จะแนะนำให้ยิง UFO นะคะที่อาจเป็นของสหพันธ์หรือผู้เข้าชมเทคโนโลยีขั้นสูงอื่นๆ ตัวอย่างเช่น Crypto Terrorist ความสามารถขั้นสูงของโดรนก็คือสามารถใช้งานได้ทั้งใต้น้ำและก็ในชั้นบรรยากาศ ก็แนะนำว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็น ของศัตรูของอย่างเพื่อนบ้านเช่นรัสเซียหรือจีนคืออย่าว่าแต่อำนาจภูมิภาคเช่นอิรักอิหร่านเลย แล้วต้นกำเนิดที่มีแนวโน้มมากที่สุดของโดรนปริศนาก็คือ Deep State โดยใช้เทคโนโลยีการบินอวกาศขั้นสูงที่สามารถเอาชนะเทคโนโลยีการติดขัดทางทหารทั่วไป แล้วก็สามารถเอาชนะเครื่องบินเจ็ตทางทหารได้ นี่ก็คือสิ่งที่ Trump กำลังหลงไหลคือเมื่อเขาพูดว่ารัฐบาลไบเดน admin หรือว่า Deep State น่ะก็รู้ว่าอะไรอยู่เบื้องหลังปรากฏการณ์โดรนนี้เป็นของพวกเขาทำเนาะ Deep State เขาก็ต้องการจะขัดขวางแล้วก็ทำให้พวกมนุษยชาติสับสนแล้วก็ทำให้ผู้คนหวาดกลัวเมื่อพูดถึง UFO เพราะบางคนไม่ตื่นรู้เขาก็ ไม่เชื่ออุ๊ยมันจะมาจริงมันจะมาทำลายโลกเราประมาณนี้นะคะอยากให้ทุกคนได้ตื่นรู้มากขึ้นมันคือมันเป็นการแบบเปิดเผยไปด้วยทีละหน่อยนะทำให้เขาแบบค่อยๆรู้ข่าวก็เคยชินกับคำว่า UFO เนอะแล้วก็เป็นการแบบกำลังที่จะทำเช่นนั้นโดยการแบบปลดปล่อยฝูงโดรนที่เขาผลิตโดยบริษัทการบินแล้วก็อวกาศที่เขาไม่รู้จักเช่น General Dynamics Lockheed คือ Trump เขาก็ต้องการหยุดการปฏิบัติการของ Deep State นี้แล้วมันก็เป็นเหตุผลว่าทำไมอ่ะตอนนี้เขาถึงแนะนำให้ยิงโดรนปริศนาลงอันนี้ก็เป็นคำกล่าวของนะคะประธานาธิบดี ของ President นะคะโดนัลด์ Trump ของเรา ก็เป็นการแบบเปิดเผย Disclosured นะค่อยๆแบบ เริ่มเข้มข้นมากขึ้นแล้วปีหน้ามันก็จะมี เทคโนโลยีต่างดาวเข้ามาแบบเหตุการณ์ต่างๆจะเกิดขึ้นมากมายเราจะได้เห็น UFO มากมายนะคะขอให้ทุกท่านนะคะช่วยกันทำสมาธิและมีความสุขนะคะกับไฟแสงของเราว่าเราจะได้สิ่งที่เราต้องการและเราช่วยกันแพร่กระจายแสงสว่างเนี่ยออกไปสู่เพื่อน มิตรสหายทุกคนทุกหรือว่าช่วยกันแชร์ข้อความสิ่งดีๆนะออกไปนะคะเพื่อแบบมันจะได้กระจายแสงสว่างเนี่ยให้โลกเราเนี่ยหลุดพ้นจากเมทริกซ์แล้วก็ขึ้นสู่มิติ5ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ